ฝันแล้ว ฝันว่าจะได้ก็แม่
ฝันแล้ว ฝันว่าผีมาตัดท้ายว่า เฮ้ย บางอาจมานอนอยู่นี่
ค่ะ
กูนี่ลาว
กูนี่ละ
เพิ่นก็เลยย่อมือ
ค่ะ
อันนี้ย่อมือใส่แล้วก็ถอยหลังบาด
เท่านี้บ่แม่
ตอนนี้นะ
ตื่นมาแม่ก็เลยตีเป็นเลขบ่
ตีเป็นเลขเลย ตีเป็น 526 ย่างลงไปนั่น แจ้งละบาด
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ พ.ศ. 2568 วันนี้เดินทางมาที่ร้านขายของคุณแม่ยง โอ้ เพิ่นขายข้าวโพดพี่น้อง แม่หวัดดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ผู้ใดไกลไปไกลมานี่มาซื้อเด้อข้าวโพดนี่ มีจำนวนจำกัดเด้ที่บอกให้ มีกล้วยแล้วก็มีแตงไทย ไม้กวาดก็มีพี่น้อง นั่นนะ
เออ ใช่ เอาไปหมด
เออ มาซื้อดิพี่น้องคะ เนี่ยบ่แพง เฮ็ดก็งามงามพุ้นน่ะ ฮะ คันเท่าไหร่
50
50 บาท ขายถูกมากๆ เลยนะคะ ใครจะมาเหมาก็มาเหมาเด้อ 50 บาท ถูกๆ สวยๆ นะคะ ก่อนที่จะไปเว้าถามแม่เรื่องความฝัน โฆษณาขายของให้ก่อน แต่ว่าแม่เพิ่นสิขายอยู่ทางอัน สายสกลสมเด็จ อันนี้อยู่ระหว่างคือบ้านกอกนะแม่เนาะ บ้านกอกอยู่หน้าร้านอู่ช่างโจเด้อพี่น้อง เนี่ย ผู้ใดรถเสีย สตาร์ทไม่ติด หัวเทียนบอด แวะมาจอดได้คือร้านนี่ล่ะ แม่ยงเราสินั่งอยู่นี่เนาะ คุยกับแม่ยงวันนี้พี่น้อง คุยกับคุณแม่ยงก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ยงก็จะปิดร้านแล้ว เพราะว่าขายจะหมดแล้ว เอาเว้าเว้าแม่ ไปรอคอยมื้อนั้นจนค่ำจนมืด
รอคอยสิ เอาโต้รถ
ว้าย บ่ได้เลยมื้อนั้นจนค่ำจนมืด นี่แม่ก็มาค่ำก็เลยมาใหม่พี่น้องเนาะแม่
มาใหม่บ่
เออ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเนาะ เออ เอา เจ้าเล่าฝันให้ FC ฟังอะดู งวดที่แล้ว คือแม่นี่ฝันเนาะ ได้ตัวใดก่อนงวดที่แล้วเพิ่นว่าจังใดก่อน
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วอันว่าอันผีนาแต่ว่าบ่แม่นย่า แม่บอกว่าเขามาซิมใส่หูบอก
โอ้ ว่าอัน
46 โอ้ 4643
643 น่ะ
แม่นเนาะ
เออ
เจ๊ตังจำได้พี่น้อง งวดที่แล้ว 643
643
ตัดเล่นก็จะเข้า 36 63
เออ
ของแม่ยงเนี่ยจะมีตัวเดียวโคโล
โคโล
สามตัว มื้อนี้เฮาก็จะมาตามเบิ่งนะคะว่าคุณแม่ฝันหรือยัง ฝันว่ายังไง แล้วก็ได้ตัวไหน แล้วเพิ่นสิมาในรูปแบบผีหน้าหรือว่าอีหยังไปฟังจากปากแม่ยงค่ะ พี่น้อง เอาแม่เว้าบัดนี้เจ้า
เอาเลยแบบ พันว่าผู้ชาย
เราดังๆเด้อผู้สู่เสียงรถเด้
<laughs> บ่มีบ่มี
เอาว่า
พันว่าอันผู้ชายขึ้นเถียง ขึ้นไปแล้วเพิ่นว่าอัน ไผบางอาจมานอนอยู่นี่เพิ่นว่า
ผู้ชาย
ผู้ชาย เพิ่นก็เลยเปิดผ้าออกเพิ่นก็เลยย่อมือสอง ย่อมือเพิ่นแล้วถอยลงบาด
ค่ะ โอ
ถอยล้งไปเลย
ถอยลงไปเลย
ถอยลง
แปลว่าจะได้ละแม่
ข่อยตีเลขนั่นเดียวเนี่ยเพราะว่าข่อยเถียงมันเป็นเถียงเป็นหาเป็นหกเนาะ
ค่ะ
คนเลยตีเป็น526เดียว
อ๋ออีแม่ก็เลยตีที่แรกผู้ชายนี่ขึ้นเถียง
ขึ้นเถียง
แล้วก็จะได้เกาะ
ขึ้นไปเพิ่นว่าไผบังอาจมานอนอยู่นี่เพิ่นว่า
ผู้ใดบังอาจมานอนอยู่เถียงนี่บ่
เพิ่นว่าผู้ชายน่ะว่าเพิ่
เอาเพิ่นถามแม่บ่ค่ะ
นถามข่อยเพิ่นบ่เห็นหน้า
อ๋อ
บาดเปิดผ้าออกแล้วเพิ่นย่อมือนม
ค่ะ ผู้ใดบังอาจมานอนอยู่นี่เจ้าพนอนโคโลอยู่หันบ่
แม่น นอนอยู่หันกับพ่อใหญ่เว
อ๋อ
เพิ่นขึ้นมาเลยไผบังอาจมานอนอยู่เถียงนี่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเลยว่ากูนี่เลยว่าเพิ่นก็เลยย่อมือใส่จังซี่ย่อมือเพิ่นแล้วถอยหลัง
ผีอันนั้นย่อมือใส่แม่เลยติ
ย่อมือใส่แล้วถอยหลังเลย
อ่อนย่อมเลยติ
อ่อนย่อมเลย
โอ้เพราะว่าเจอเจ้าเตียง <laughs> เจอเจ้าเตียง
<laughs>
<laughs>
เพิ่นก็เลยตีว่าเป็น526เนี่ย
แม่ตีได้เลข3ตัว
3ตัวเลยเพราะว่าข่อยตีเถียงนั่น
526
เป็นหาเป็นหก เพราะว่าสองคนข่อยอยู่กับเฒ่าเวทสอง
อืมค่ะ
ก็เลยตีได้เท่านี้แหละ
ค่ะ ก็คือ
526
526
แล้วก็อัน หาสองแล้วซื้อซ้ำไปซ้ำมาใจแม่นซื้อ
526ซื้อซับไปซับมา
แม่น
กะจะเป็น5225 5665 2662
แม่น
อันนี้คือ ความฝันของแม่ยงฝันได้จากมือแล้วแม่
พันใด จักมือแล้วบ่แม่นละ3มือ
3เนาะ
3มือตั้งแต่มือน่ะ
ตั้งแต่มือหนูไป มือนั่นจะฝันก่อนหันมือหนึ่ง
พันก่อนนั้นมือนั่งมือหนึ่ง
เมื่อวานก่อนหนูก็มาถามเมดมือมันก็เลยคำ จังว่าบ่พอกัน
<laughs>
พ่ออยู่พี่น้องแต่ว่าแม่ยงเรายากเพราะว่าเราต้องไปเก็บข้าวโพดกับ ไปหักข้าวโพดพร้อมเนาะ
หักข้าวโพดเก็บหมักถั่วดิน
เก็บบักถั่วดิน ก็เลยบอกตะเลขแล้วได้เอาลงเอาในลงคลิปสั่นนะคะ พี่น้องเพราะว่าท่านได้ถามเพิ่นจากปาก จังๆนะคะเมื่อนี้ ก็เลยมาถามจากปาก ของแม่จังๆนะคะ ว่า แม่ฝันแบบใดที่มาที่ไปของเลข 526นี่มันเป็นจังได
526
เนาะนะคะ วันนี้สรุปก็คือว่าเป็นผีบ่แม่เป็นผีนา
เป็นผีนาแหละ
ผีนาคือเก่าบ่ค่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเฮาต้องเห็นเลย
อันผู้ชายอันนี้เพิ่งมาครั้งแรก
ผู้ชายอัน มาครั้งแรก
อยู่จักปีแล้วเทียงนี่
ไว้ จักปีแหละโดนหลายปีแหละซื้อมานำบักโพนก็ทุได้ปีแหละ
แต่ว่าผู้ชายนี่บ่เคยมาจักเทื่อ่
บ
มีแต่ย่า
มีแต่หญ้า
เจ๊ตังว่าอยู่แม่บ่เคยเว้าถึงผู้ชายจักเทื่อ
บ่ซะบ่เห็นจักแต่อุบาทบ่ ข้อยนอนเอาผ้าห่มเอาผ้าจังซี่ล่ะลูกเอ้ย
อืม อืม
เนาะเอาผ้าห่ม <laughs> ไว้หน้ามาจังนี้น่ะเพิ่นเลยบ่เห็นหน้าบาดนี้ <laughs>
อ่ะ โอ้
ก็เลยว่าเฮ้ยบังอาจมานอนนี่เพิ่น ได้ยินเสียงนั่นความพันก็กูนี่แหละว่าแต่
ค่ะ
เลี้ยวเบิ่งนั่นจ้องเบิ่งบาดนุบมือขึ้นน่ะถอยหลังเลยบาด
อืม ถอยหลังเลยอ่อนยอมแล้ว
ถอยหลัง อ่อนยอมแล้วบาด
ว่าเจ้าของเถียงเพิ่นนอนอยู่เป็นบ่
บาดนี้ก็ออกไปนอนคืนก็ดีๆอยู่เด้ล่ะ
อ๋อ อืม
บ่จักไป
แต่ว่าหลังจากหันมาแม่ก็บ่ได้ฝัน
บ่พันเลย
ฝันแค่คืนเดียวนั่น
พันคืนเดียวอะนะ
คือว่าถามบ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะ
บ่ได้บอกเลยมีแต่ถามว่าเพิ่นมานอน
แต่ว่าเลขนี่คือตีเอา
แต่ว่าเลขในต้นกล้วยยังมีอยู่สองหา
ฮะ
สองหาน่ะเบิ่งอยู่ในต้นกล้วย
อ๋อในต้นกล้วยก็มี
มี
ตัวใดแม่
คันจะเอา สองหา
อ๋อแม่น่ะเห็นเลขที่ต้นกล้วย
ก็สองหาคือกันพันแล้วก็ลงเบิ่งก็เห็นเลขคันบ่มั่นใจนั่นออกไปเบิ่ง
เดี๋ยวมื้อหน้าสิออกไปเบิ่งนะคะพี่น้อง
แม่น ไกลวันที่10
ใกล้เลขออก
ไกลสิเลขออกวันที่10 15ไปก็ได้14ไปก็ได้
15 14 15เนาะ
แม่น
นะคะ เธอได้ไปติดตามตัวเลขนะคะเพราะว่า แม่อยากให้ไปส่องอยู่ต้นกล้วย
แม่น
แต่ว่าในต้นกล้วยนี่เห็นคักบ่แม่
เห็นคักเดี๋ยวบ่ทันอันนี้
เป็นเลขหยังแม่
เป็นเลข25
มันเกิงเลยบ่
มันเกิงอยู่
โอ้
เพิ่นยันว่าพันนี่ลงไปส่องเบิ่งต้นกล้วยเด้อเหล่า
อ๋อหมายความว่าถ้าเฮาฝันแบบนี้คือฝันทุกครั้งนี่จะอาจจะเกี่ยวกับเลขอยู่ต้นกล้วย
แม่น
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องไปส่องเบิ่งพร้อม
พัน แม่นพันยามนี้น่ะลงเบิ่งในต้นกล้วยมันจะคล้ายเคียงกันน่ะนะ
อ๋อถ้าบ่ตรงก็คือใกล้เคียง
แม่น
อ๋อแต่ว่าที่เบิ่งแล้วคือตรง
ต้อง
ตรงเลขหยัง
เลขสองหาไป
อืม
<laughs>
ตรงกัน25นะคะพี่น้อง อันผู้ชายนี่ผู้ใดน้อแม่คิดว่า
บ่เห็นจักเทื่อ
ผีหน้าผู้นี้เป็นผู้ใด
จักเป็นไผบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยเขาก็แข็งแหลกแข็งแหลก
บ่แม่นเป็น พ่อไอ้โพนบ่
จัก
หลวงตาบ่
เราบ่เคยไปหาจักเทื่อนะ
เอาบ่ บ่แล้วบ่เคยไปหาจักเทื่อ
บ่เคย แต่ว่าเป็นคนหนักไปอยู่
อืมๆ
แต่ว่าเป็นผีอะบ่ไปบ่ฝันเห็นจักเทื่อ
ค่ะ อืม เพราะว่ากะ คือว่าเนาะ เพราะว่าแม่ฝันครั้งแรก
ไปดูน้องป้าก็ลงเก็บป้าลอยเห็นมาในตำแกม
ฮะ
น้องป้านะน้องป้าปักโผนค่อยนี่แล้ว
ผู้ใด จะไปอยู่บ่
ว้ายไปมากับเที่ยงก็เป็น ลิ้นน้ำน้องอันนั้นแหละ
โอ้ จ้ะ
เที่ยงอันมางมากไอ้ในต้นท่านหน่อยอันนั้น
โอ้จ้ะจ้ะแม่
โอ้ยไปเล่นอยู่อันจน
พี่น้องนะคะ ก็จะเป็นความฝันของแม่ยงเนาะเพราะว่า เมื่อนั้นไอ้ ยายหยังกว่าที่เว้าให้ข่อยฟังมื้อนั้นแล้วว่าเจ้าฝันแล้วได้สามโตนั่นยายหยัง
อ้าข่อยอ้าข่อย
โออาบ่
น้องสาวเพิ่น
โอ้น้องสาวอันอีพ่อบ่
พ่อใหญ่
โอ้ แล้วเว้าดีคือหยังนี่
แล้วก็ มาแต่พันประยองเลยตัวนี้ประยอง
บ่ แล้วว่าเราฝันแล้วเราฝันแล้วเราได้สามโตพุ่นแล้วเว้าให้โอ้ยเราเว้าให้ฟังคักคือหยังนี่ หนูก็โอ้ยจะได้หนูก็ว่าต้องรอต้องรอย่าน FC ผ่านเนาะหนูก็เลยรอซั่นแหล้ว
เอามาถามดูเปิดว่าแต่ยามมื้อเช้ามา
อ่ะ
ว่าแต่ยามมื้อเช้ามาได้ตัวใดได้ตัวใด บ่ได้ยังบ่ค้าขายข้าวโพดอยู่
<laughs> อ่ะสรุปงวดนี้ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า ถ้าได้เพิ่นสิมาบอกไม้ไก่วะ
ก็คือ
หาเพิ่น
เป็นความฝันเอาแม่ย้ำความฝันแล้วก็บอกเลข FC
นี่กับความพันกับว่าอันพันปีว่าอันเฮ้ย บักสัน
เออ
เฮ้ยบางอาจมานอนอยู่เถียงนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
อัดหน้าอัดตาได้ข่อยก็ห่มผ้า เปิดขึ้นก็กูนี่แล้ว เพิ่นก็เลยยาน
กู้นี่แล้ววะติแม่ก็เลยตีเป็นเลข
ตีเป็นเลข
ตัวใดแม่
526
526เด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วนะคะ643
643
เข้า36งวดนี้526มักตัวใดมากที่สุดสองตัว
2หา
อ๋อเน้นไปที่25เนาะ จะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้ลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าคุณแม่ยงฝันนะคะงวดที่แล้วฝันแม่นงวดนี้ก็ขอให้แม่นอีกนะคะ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะแม่จะขายอีกประมาณ20,000บ่เนี่ย
ขายมืออื่นกับเหมือน
โอ้ขายมืออื่นมือสุดท้ายเด้อพี่น้องข้าวโพด รีบๆมาอุดหนุนแม่เด้อนี่สิหมดแล้วพี่น้อง20 บาท20 บาทเนาะแม่
5 บาท 20 บาท
แม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า
โอ้ยกินข้าวโพดละตึงเลยพี่น้อง
<laughs>
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ